เดินให้ถึงนะ
โอ้ยร้อน
ร้อน
เก็บเปลือก ร้อนอ่ะ
อืม
ร้อนอ่ะ
รอกันเลยเร็ว
มัน20ขั้นเอง
ๆอืม
20ขั้น
หนูปวดขา
หนูปวดขา หนูปวดขาเหรอ ไหนบอกว่าจะเดินขึ้น ไหนบอกว่าจะเดินขึ้นไง
ไปทางผู้ชายเลยอ้าว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
20ขั้นเองนะ
ไม่ไหวเหรอลูก
สูงมาก
ไป
เดี๋ยวมาบอกสูงมาก
ไป เดี๋ยวก็ไปเสือก่อนแล้วเนี่ย
ภูสิงห์ครับภูสิงห์
ก็จะถึงแล้ว
กาฬสินธุ์ครับ
เดินขึ้นบันได สูงมาก